ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม Fayfiat Channel เหมือนเดิมนะครับผมกับ ep.2 นะครับ ในการทำกดปุ่มติดตามช่องนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยก็ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลย ไปที่ KineMaster เหมือนเดิมนะครับผม จะเห็นได้ว่าขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับกดไปที่เครื่องหมายบวกครับ จึ๊บเลือกเหมือนเดิมครับ 16:9 แล้วก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Media มุมด้านขวานะครับ ไปที่อัลบั้มนะครับ เลือกทั้งหมดเลยครับ ของผมเลือกเป็น วิดีโอนี้ก็แล้วกัน ติ๊กถูกต้อง เราก็จะได้วิดีโอมาแล้วครับ ต่อไปทำยังไงเหมือนเดิมครับ ไปที่ Layer Media ไปที่ วิดีโอทั้งหมด ให้เราเลือกที่เราทำ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าทำกดติดตามช่องเสร็จแล้ว ให้เราเลือกไฟล์วิดีโอนั้นนะครับของผมเป็นสีเขียวนะ ผมทำใหม่ ชึบ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ โอเค โอเค คราวนี้ต่อไปทำไง คลิกที่ไฟล์วิดีโอนะครับ ติดตามช่องก็ มาที่ด้านขวา มาที่ด้านขวามือแล้วก็เลื่อนขึ้นครับ เราจะเห็นคำว่า chroma key นะครับผม ให้เราคลิกที่คำว่า chroma key นะครับ ปุ๊บ จะเห็นได้ว่า chroma key เราปิดอยู่นะครับ ให้เรากดเปิดไปเลยครับ ชึบ แล้วเลื่อนไปสักหน่อยให้เห็นช่อง คราวนี้ทำไงต่อ <coughs> ให้เราปรับนะครับ ต่อไปทำไงต่อก็ เรามาปรับกันนะครับผม ก็เริ่มที่ เราลบโลโก้ KineMaster อันเก่าออกก่อนนะครับผมให้เราปรับหาศูนย์กลางนะครับ เนี่ยอย่างนี้ โอเค หายไปแล้ว ทำไงต่อ ถ้าเราโอเคแล้วมันไม่มีอะไรขึ้นมาแล้ว นอกจากกดติดตามช่องของเราก็ติ๊กถูกได้เลย ฟึบ เดี๋ยวเรามากดเล่นกันดูนะครับ
栄光のゴールを見たいのさ。
จะเห็นได้ว่า เรามีกดติดตามช่องแล้ว ก็สามารถปรับขนาดตามใจชอบได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ ep.2 ก็จบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อท่านก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ